ด้วย
คำว่าแบบเอามาได้เทื่อบ่ได้เอาข้าวก็เอาเงินแม่นบ่
ส่วนหลายมีแต่เอาข้าว
ส่วนหลายเอาข้าวเนาะ
คำแปะคันขายกะมันบ่จุบข้าว
โอ้โดย
ข้าวโล 13,000
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวไลพาลอยอีกแล้วเนาะ โดยโอ้โหพ่อกับสาวไลมานี่กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านหนึ่งเนาะทาง FC แนะนำเข้ามาเนาะกับมีบ้านเฮือนหลังน้อยๆที่สาวไลเห็นนี่แหละเนาะ โดยก็พูดว่าเป็นจังไดเนาะ อยู่เฮือนสั้นหรือบ่เนาะทางสาวไลก็บ่เคยมาจากเทื่อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เห็นในคลิปคนอื่นมาถ่ายทำเนาะ จ้ะ โดยเนาะ ทางเฮือนทางซานเพิ่นก็คือว่าฝากระจาดหยังคือขาดบ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ โดยป้าก็ นุ่งตุงตุ้ยนี่เนาะ โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย สบายดีเป็นบ่ล่ะสบายดีอยู่เด้อ สบายดีเป็นบ่ฮะ โดย
นั่นลูกเสืออย่าดื้อ
โอ้ลูกจะเบิดบ่นี่
โดย
โดยเนาะ ขอโทษด้วยชื่อเสียงเรียงนามจะว่าในใดเนาะ
ชื่อต้อ
ชื่อเอ้ยตอก
โดย
โดยอายุจักปี
อายุ29 ปี
29เนาะ
โดย
โดย ลูกจะเบิดนี่เนาะ
โดยลูกห้าคน
มีชื่ออย่างไรลูกเจ้านี่
ผู้นี้แสงสว่าง มีแจ่มใส
โดย
อันนี้ไซชนะมีกีน้อย
ผู้น้อยนี่เด้
เท่ากีน้อย
เท่ากี่น้อยโอ้แสงสว่าง คือสิ
ผู้อายอยู่นำไม่เท่าผู้อายชื่อภูผา
โอ้มีลูกหาคน
โดย
โดยอันนี้เฮือนชานจะบ่นี่นะ
โดยอันนี้อยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่
เฮือนพ่อเฮือนแม่บ่
โดยขน้อยยังบ่มีเฮือน
โอ้เอาผัวได้ไปทางใด
ผัวไปหาไข่มดแดงมาขอข้าว
โดยไปหาต้อยไข่มดแดงมา
โดย
ไปขอข้าวในหมู่บ้าน
โดย
โดยเนาะ ผมมีข้าวกินบ่
โดย
บ่ได้มีให้หน้าตะกร้าติ
บ่มี
เอาบ่มีให้หน้าตะกร้าปัจจุบันนี่เห็นยังซะ
บ่มีแนวเฮ็ดมีแต่ไปรับจ้างกงอ้อย
โอ้โดยเนาะ
มีแต่ไปรับจ้างเพิ่นกินโดย
มีแต่ไปรับจ้าง แบบคือยามไร่ยามนานี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่
มีแต่ไปรับจ้างเพิ่นยามนาก็ไปรับจ้างดำนา
โดยโดยเนาะ อยู่นำกันเบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกบ่
พ่อน่ะไปแล้วพ่อน่ะ
อ๋อ พ่อเสียแล้ว
พ่อ
พ่อเด็กน้อยนี่
พ่อเด็กน้อยไปหาไข่มดแดง พ่อแม่เพิ่นนอนอยู่ป่าอ้อย
อ๋อ พ่อแม่เพิ่นนอนอยู่ป่าอ้อย เพิ่นบ่ได้อยู่นำบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นบ่ได้อยู่ เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
โดย เป็นจังได๋ลูกเจ้า มันเป็นหยังคือบ่สำบายบ่ได้ว่าแน่
ไข้
โอ้ โดย ได้กินหืดกินยาแล้ว
โดย กินยาพาราผู้ใหญ่
โอ้ โดยเนาะ แล้วตอนเที่ยงกินข้าวกินน้ำบ่ตอนเที่ยงนี่
ยังทันได้กิน
ทันได้กินได้ยังกินค่ะว่ามีค่ะ
ยังบ่มีหยัง
ยังบ่มีหยังเนาะ ทั้งผัวก็ทันได้มาแต่ต่อยไข่มดแดงเนาะ
โดย
โดย โอ้ อันนี้เฮือนซานเจ้านี่เนาะ
โดย
ขออนุญาตซอมเด้อสาวเด้อ
โดย
โดย ป้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าทั้งนี้ก็ขาดเลย แบบเครื่องของก็บ่มีเลยนี่เนาะ แบบบนหลังคาก็คันฝนตกก็คือว่าพระเขาเลยเนาะ ละสาวเนาะ
โดย
โอ้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย บัดเท่านี้บ่เครื่องของในเฮือนน่ะ
โดย
เอาพากันนอนนำกันเลย นอนเบิดกันว่าสะ ของเครื่องมีเท่านี้ มุ้งก็มีเท่านี้
อันอีกันนอนนี่แหละ
อีกันนอน บ่ฮ้อนบ่ซะ
ฮ้อนเลย
ฮ้อนเนาะ
โดย
โดย โอ้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิจังได๋ บ่ ทั้งลูกบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
หากะเลิกมาค่ะ
โอ้ หากะเลิกมาบ่
โดย
เข้าห้อง ป.หยังแน่นาง
ห้อง ป.1 แล้วว่านั่งเจือ
ห้อง ป.1 บ่
โดย
โดย เพิ่นเว้าภาษาเฮาบ่ได้บ่ หรือว่าใด
เว้าได้
เว้าได้บ่
อาย
อาย โอ้ ก็เรียกว่าเว้าภาษาเอื้อยบ่ได้นะ เว้าได้อยู่บ่อีหล่ะ
โดย
<laughs> โดย <laughs> เพิ่นอายกล้องเนาะ
โดย
โดย อายเฮ็ดหยังเนาะ ก็คือว่า แบบผัวเจ้าไปหาต่อยไข่มดแดงคู่มื้อคู่มื้อบ่
โดย
โอ้
มีผู้มาบอกให้ไปกองอ้อยก็ไปกองอ้อย
แบบเพิ่นจ้างเนาะ
โดย คันบ่มีผู้มาบอกก็ไปหาไข่มดแดง
โดย โดย โดยเนาะ เอามาแต่เทื่อได้หลายบ่
ได้เทื่อละสองสามถ้วย
คำว่าแบบเอามาได้เทื่อบ่ได้เอาข้าวก็เอาเงินแม่นบ่
ส่วนหลายมีแต่เอาข้าว
ส่วนหลายเอาข้าวเนาะ
คำแปะ คันขายก็มันบ่จุบข้าว
โอ้
ข้าวโล 13,000
ข้าวโลหนึ่ง 13,000 ถ้าเอาไข่มดแดงบัดเขาให้ถ้วยหนึ่งหรือว่าสองถ้วยก็มันพอมาพอกินเนาะ
โดย
โดย มีแต่คนเป็นไข้เป็นไอเนาะนี่เนาะ โอ้ แม่พี่น้องเอ้ย นอนนะฮะ ถ้ากินยาแล้วอยากนอนนะฮะเนาะ
โดย
ไข้แต่เฮิงนะบ่ลูกเจ้า
หากะไข้ได้สองมื้อนี่
หาไข้ได้สองมื้อเนาะ
โดย
โดย ยากินย่างอยู่ที่บ่
กินเบิดกิน
กินเบิดกันนี่บ่
เลย
คือไก่ถ้าบอกเขาออกไปซื้อยาซื้อไก่บ่
ซื้อเพื่อนพ่อบ้าน
โอ้ในหมู่บ้านนี่บ่
เลย
โดยโอ้โดยโดยเนาะ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
จันเดี๋ยวห้าสิลงไปหาเลาะเบิ่งเฮือนซานเจ้าข้างล่างก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
เลย
โดยตอนนี้ก็ให้ทั้งน้องๆเพิ่นเนาะ เดี๋ยวโอ้ลมกับทีมงานให้พี่น้องเลยเนาะทางสไลด์สิลงไปรีวิวบ้าน เอื้อยสังเกาะ
ต่อ
คือต่อสาวต้อเนาะ
เลย
โดยทางสไลด์ก็บ่เคยมาก็บ่อยากชื่อเสียงเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ไปเดี๋ยวสไลด์ลงเลาะข้างล่างก่อนเด้อ
เลย
โดยสำบายดีเด้อสาวต้อเด้อ
สบายดี
โดยสำบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดย เนาะตอนนี้สไลด์ก็ลงมาข้างล่างเพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็ลงมาถ่ายรีวิวเพื่อนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็คือเราว่าอยู่ร่วมกันทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่เนาะแล้วก็ ลูกเนี่ยเนาะ ก็นอนในเฮือนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือว่าฝนตกผ้าลงก็คือว่า ผ้าเปียกหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ทั้งหลังบ้านเพิ่นก็คือว่า โอ้ป้องแป้งนั่นแหละ เนาะ โอ้ เอาผู้ใดเห็นอยากช่วยเหลือกันเนาะ ติดต่อทางสไลเดอร์พ่อแม่พี่น้องเลย ทางสไลด์ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคนเนาะถ้าว่าอยากช่วยเหลือ สาวต้อเนาะโดย ทางเพิ่นกับบ่มีเนาะก็ใส่ ผ้ายางขังแต่ผ้ายางก็ขาดหมดแล้วให้พี่น้องเลยเนาะ โอ้ หลังคาคือว่า เทิงเผิกไปเบิดเลยเนาะ ข้างหน้าก็คือว่าเอาแยงขังเอาให้พี่น้องเลยเนาะ หลังคาหลังหยังก็เปิดไปเบิดเลยหลังหญ้า มุงหลังหญ้า ทั้งนี่ก็ ทั้งเงินไฟคือว่าพยางขังเอา ทางนี้ก็มันมีผีพูดว่าได้บ่มีหลังเลยเนาะ ก็พ่อแม่พี่น้องเนาะคำว่า ตอนนี้สไลด์ก็ผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะโดย สำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพ่อก็สไลด์ใหม่เด้อเนาะ